ไปเลยพวก เก็บเกี่ยวเก็บกระจู พี่แอมครับ
ครับ
เดี๋ยวน้องโก๊ะไปเอารถ เอ๊ะไปเอารางทางด่วนกันนะ
โอเคครับ
มาแล้วครับพี่ แอม
มาเลยเทเลย
โอ้
มามาประกอบกันเลย อย่างนี้ไหมน้องโก๊ะ
ใช่แล้วครับพี่แอม
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อืม พี่ว่าไม่ใช่แล้วนะโก๊ะอืม
เออผิดทางจริงๆต้องตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค
นี่มันจะมีทางลอดอยู่
อ๋อทางรอดเป็นทางสีเขียว
ใช่
มาโผล่ตรงนี้
อันนี้ด้วยครับพี่แอม
เป็นเหมือนร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงนี้ เป็นที่จอดพัก
ต้องใช้เสา อันนี้เสา A
พี่แอมครับ
นี่คือ A A บอดี้
นี่ต่อไปเป็น ร้านค้าสะดวกซื้อ สำหรับคนมาพัก โอเคเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเย
ใช่ เย้
้
เฮ้ลืมอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะลืมใส่ถ่าน
ลืมใส่ถ่าน
ถ่านมันใส่ด้านใต้ใช่ไหม
ใช่
ต้องถอดออกมาก่อนละสิ
โอ้ย
ไม่ใส่ตั้งแต่แรก
อุตส่าห์ประกอบ อุตส่าห์ไปเก็บจะเสร็จแล้ว
ประกอบจนเสร็จแล้วเนาะ
A few moments later.
มาเล่นกันเลยครับพี่แอม
โอเคครับ
นี่รถคอกซิ่งของน้องโก๊ะกับพี่แอมนะเพื่อนๆเพิ่งได้มานะเพื่อนๆ
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหลสปูดปีสปูดปาดหรือเปล่า
ใช่
ไปขึ้นมาเลย เปิดแล้วนะ
ไปเลย
อ้าวผิดอัน
ผิดทาง
เฮ้ย ผิดทางเอาใหม่เอาใหม่มาตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหลไหม ไม่ไหล
ใช่ต้องใช้มือตบ โอ้โห
อืม ไม่ไหลติดตรงโค้ง เดี๋ยว เอาคันอื่นมาเลยครับ รถส่งของ อ่า โอ้ยมอไซค์มาได้ไงเนี่ย ขึ้นได้ไหมไม่ได้หรอกพี่แอมป่ะ
เล่นอย่างนี้เลย
โอ้เล่นอย่างนี้เลยไปลองปล่อยหน่อย อ้าว
น้องปล่อย
ไปโอ้
ไม่ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเจียว ไป ไปรถอีตุ๊ก รถอีตุ๊กเหรอ โอ้ยชนฝากชนดักกันแล้ว เฮ้ย โอ้ my god จราจรหนักแน่น หาระบายทางหน่อยครับ โอ้มีคันสไลด์ลงไปด้วย ไป ใส่มันเลยครับพี่แอม เป็นไงคะน้องโกะเอารถคอกมาเล่นบนรางทางด่วน
สนุกมากเลยครับพี่แอมเพียงแต่ว่ารถคอกมันไม่ค่อยไป
อ๋อ มันแบบไหลไม่ดีใช่ไหม มันไม่ค่อยไหลใช่ไหม
ใช่
มันน่าจะเป็นเพราะว่ารางมันไม่ค่อยเอียง
ใช่
อ่า มันไม่แบบค่อยชันเท่าไหร่
ใช่
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะ แล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บายบาย
บ๊ายบา ย